สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำการใส่ แกนสตาร์ทของ yamaha สปาค กันนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะลักษณะอย่างเงี้ยเวลาเรา ถอดข้างคลัตช์ออกมามันก็จะหลุดออกมาบางทีก็อาจจะไม่หลุดนะครับส่วนมากก็จะหลุด ออกมามันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเดือยตรงนี้นะครับ เดือยตรงนี้ มันก็จะมาขัดไว้กับล็อกตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับล็อกตัวเนี้ย เนี่ยครับ
พี่ พี่ให้ได้ปะ ล้อหลังเดี๋ยว
แล้วทีเนี้ยเดือย
อ๋อซื้อพี่ซื้อยัง เอาที่ร้านเหรอ อะไรนะ พี่ด้วยเอาที่ร้านเหรอหรือซื้ออะไร ที่ธรรมดา
ล็อกตรงนี้นะครับ
ผมมาเอา ได้
แล้วก็ เดือยตัวนี้นะครับก็จะมา ล็อกไว้กับตัวนี้ อ่าเราก็จะใส่กันเลยนะครับ นี่ครับ อ้าวแล้วทำไมมันจะกลับได้ยังไงใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็จะมีสปริงอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับตัวนี้ ตัวนี้ เราก็จะใช้ครีมจับดึงขึ้นไปนะครับ
มันนึกว่าจับ
นี่ครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าเราใส่ไม่ลงล็อกหรืออะไรเวลาสตาร์ทมันจะหลุดนะครับ หลุดล็อกมันจะสตาร์ทแล้วมันจะหลุดออกมาจะเด้งออกมาเลยครับโอเคครับ
ว่ามันขาดตั้งแต่ไปไหนแน่นอน